วันนี้เวลา 12:59 นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณชั้น 10 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร ทรงบรรยายในรายวิชาเรื่องการเกิดโรคมะเร็ง หรือ Oncogenesis พระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 3 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา 2568 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ในการนี้ทรงบรรยายในหัวข้อกระบวนการและขั้นตอนของการเกิดมะเร็ง และชีววิทยาของเซลล์มะเร็ง มีความซับซ้อนหลายขั้นตอน เช่นกลไกการเกิดมะเร็งจากสารเคมี โดยขั้นเริ่มต้นสามารถแยกออกเป็น 2 รูปแบบ คือกลไกที่ทำลายหรือเปลี่ยนแปลง DNA โดยตรง และทำให้เกิดการกลายพันธุ์ จนภายหลังกลายเป็นเซลล์มะเร็ง ซึ่งเกิดจากสารอัลฟาทอกซิน พบจากเชื้อราในเมล็ดธัญพืชชนิดต่างๆ และสารไนโตรซามีน พบในอาหารและเครื่องดื่มบางชนิด และกลไกที่ไม่ได้ทำลาย DNA โดยตรง จะมีการทำปฏิกิริยาในระบบการควบคุมการแสดงออกของยีนส์นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงและเกิดเป็นเซลล์มะเร็ง เมื่อเข้าสู่ขั้นก่อตัว เซลล์จะถูกกระตุ้นให้เพิ่มจำนวนมากขึ้น และเข้าสู่ขั้นกระจายตัว ทั้งนี้เซลล์มะเร็งมีลักษณะทางชีววิทยาที่สำคัญ คือการแบ่งตัวอย่างไม่หยุดยั้ง และการเปลี่ยนแปลงในโปรตีน ซึ่งระยะแรกเซลล์มะเร็งจะอยู่รวมกันในบริเวณที่เกิดความผิดปกติ หากตรวจพบในระยะนี้ จะมีโอกาสยับยั้งและรักษาให้หายได้ ทั้งนี้รายวิชาเรื่องการเกิดโรคมะเร็งมีความสำคัญต่อนักศึกษาแพทย์ โดยเป็นพื้นฐานความรู้เรื่องโรคมะเร็ง อันเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของประเทศไทย และมีแนวโน้มการเกิดอุบัติการณ์เพิ่มขึ้นอยู่ตลอด ซึ่งวงการวิทยาศาสตร์การแพทย์ให้ความสำคัญกับการศึกษาค้นคว้าวิจัย พัฒนา ด้านการตรวจวินิจฉัย และการรักษาโรคเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยตั้งแต่ในระยะเริ่มต้นไปจนถึงการพัฒนาตัวยาที่มีคุณสมบัติเฉพาะ รวมถึงการรักษาแบบมุ่งเป้า ที่จะสามารถระงับการลุกลามของโรคมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ